โอเค เอาวันนะครับ สวัสดีครับผมกาโพผม newzkung กับเกม Remember ใน part ที่ 8 นะครับ ก็ ต่อเลยกันเพราะ save ไม่ได้ ต่อเลย จุด save ไม่มีอ่ะ Oh my god โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมหรือเปล่า แล้ว what will we do เราเล่นอะไรกันดีเราวันนี้ เล่นอะไรกันดีว่าเดี๋ยว นั่นหมาซ้ายล่างอ่ะ เอาแล้วไง บทไม่มาแล้ว อากิคุง นั่นมัน คุณเฟนเป็นไร คุณเฟนนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นอ่ะ planking ไม่ใช่ planking นี่หมานี่นะบาดเจ็บหรือเปล่านะ ก็คงงั้นมั้งนะ เอาไงดีล่ะ เราจะดูแลมันยังไงดีล่ะ ฉันจะ คอยดูแลมันแล้วกันนะ <laughs> ยังไงดีไม่รู้เหมือนกันนะ เอาล่ะมิอุ ไปหาอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเค หาอะไรให้ฉันหรือว่า ดูแลเพราะ มองดูมันหน่อยหรือไง ตอนนี้อย่างน้อยก็ จัดการแผลได้แล้วนะ แต่ว่าหมานี้ดูเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ หรือเปล่า ดูแลมันดีกว่านะ อีกนิดนึงแล้วกันนะ มันดูน่าสงสารเหลือเกินอ่ะ ถ้าเกิดทิ้งไว้ตัวเดียวโดดเดี่ยวอย่างเงี้ย ได้เลย จนกว่าหมาจะมีพลังงาน ฟื้นฟูมามากขึ้นแล้วก็ค่อย อีกทีนึงแล้วกันก็ มาเลี้ยงมันดีกว่านะ ทิ้งอย่างนั้นแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย มัน ค่อนข้างเงียบนะ ใช่ไหมล่ะ ตอนที่พวกเราจับมันมันก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าตายแล้ว <laughs> มันคงจะผ่อนคลายมั้งนะ ใช่ไหม ฉันคิดว่าหมาจะหลงทางมาหรือเปล่านะ เข้าใจแล้ว ฉันคิดว่าพวกเราก็ ต้องใจเย็นนะ ใจเย็นคืออะไร ว่ามันหันหน้าอีกทางหนึ่งเลยเหมือนว่ามันจะเดินไหวแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย พวกเราจะตั้งชื่อมันไหม ตั้งชื่อเหรอ เอ๊ะ แต่ว่าเป็นหมาของใครบางคนก็อาจจะเป็นหมาของ คนหนึ่งก็ได้นะ ไม่มีปลอกคอนี่นะ ฉันคิดว่ามันเป็นหมา ที่ถูกทิ้งอ่ะ หมาป่าเดียวดายหมาเดียวดายอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเกิดเธอว่างั้นแล้วก็มีอู่ ก็คงได้มั้งนะ แล้วตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ หมู <laughs> ตั้งชื่อว่าหมู <laughs> ไม่ใช่ละ อะเอาจริงเหรอ เฮ้ย เอาจริงเหรอ นึกว่ามันแค่เหรอถอนใจอะไรตอนนี้ เอาจริงเหรอ ใช่เลย ไอตัวนี้มันจะชื่อว่าหมูจัง <laughs> หมูจัง ฟังดูแปลกๆไงไม่รู้ว่าจะ นะ มันเหมือนมีอุปะเนี่ย <laughs> ไม่ดีเหรอ ก็โอเคนะ หมากลายเป็นหมูแล้ว ล่ะจากนี้ไปเธอจะชื่อว่าหมูจังนะ โอเคไหม มันสั่นหางด้วยอ่ะ เจอเรียกหมูจัง ใช่แล้วหมาตัวนั้นอ่ะหมูอ่ะ หมาหมูอ่ะหมูหมาโอเคสับสนไปหมดแล้ว มาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็คือได้เจอมันที่บ้านของฉันใช่ไหมเนี่ย มันเป็นหมาที่เงียบๆนะ ชอบมาที่สวนหลังบ้านอ่ะ แล้ว มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วกันแน่นะ ทำไมมันถึงไล่ตามไล่กัดเราวะ What the ละอองฟอง ค้างเลยเดี๋ยวเซตนี่นะ เซตทาโรลี่รอบหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็จะมี ทางซ้ายขวาแล้ว แต่ดูเยอะนะครับ What the ฮะทำไม ไม่มีอะไรเลยล่ะอ๋อ ซ้ายขวาไม่มีอะไรเลย เอ๊ะข้างหน้ามีอะไรต่อล่ะ What the hello What the โอเคอันนี้คืออะไร หมามาแดก เฮ้ยหมูจังอย่าเข้าไปในสวนหลังบ้านดิ ของคุณนายอ่ะ หมู ชอบดอกไม้ของแม่ใช่ไหมเนี่ย เป็นที่ที่ It was a place where we first เป็นที่ที่ฉันเจอหมูครั้งแรกใช่ไหมล่ะ แต่ทีนั้นก็ตามเธอจะเข้าไปทำลายดอกไม้แม่ไม่ได้นะหมู ถ้าเกิดแม่รู้แล้วเข้าแล้วก็เธอต้องโกรธแน่ๆเลย ถึงจะทำตามงั้นก็อย่าเลยอย่าห้ามเด็ดขาด ตอนที่เธอมาที่นี่ทั้งฉันและก็อากิคุงอยู่ที่นี่นะจ๊ะไม่ต้องห่วงหรอกครับโอเคปะ อากิคุงเธอต้อง พูดอะไรบางอย่างสิ <laughs> พูดอะไรบ้างสิ แม่ไม่รู้สินะเรื่องนี้ <laughs> คือแม่ไม่รู้ว่ามีหมาเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็คงไม่เป็นไรมั้งใช่ไหม ถ้าเกิดเธอทำอะไรมากกว่านี้แล้วก็เธอจะเป็นเด็กแย่เด็กนิสัยไม่ดีนะจ๊ะหมูจัง ถ้าเกิดบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ฉันจะ ลงโทษเธอนะ พวกเราจะลงโทษเธอนะมิวจัง เธอพูดเหมือนแม่เธอเลยนะ <laughs> เอ้ยเหมือนแม่ฉันเลยนะเนี่ย เอ๊ะ ตอนผิดแล้วลงโทษหมายถึงว่าตอนที่แม่มันสอนที่ห้องที่แหลกๆใช่ไหม ที่บอกพระเจ้าอ่ะ หมูชอบแม่ไม่ใช่หมูชอบหมาป่าเอ้ยหมูชอบดอกไม้ของแม่มากเลย ฉันคิดว่า ตอนที่มิวพูด เรื่องนั้นหมูก็ มาเคมทูที มาดูแลดอกไม้เหรอ มาดูแลสวนดอกไม้ให้เหรอไง นั่นหมายความว่า อะไร หมายความว่าไอ้ซ้ายขวานั้นมีเพิ่มมาใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว ขวาล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะมัน ฮะ ตรงไหนวะเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นเองหรือเปล่าวะ เอ๊ะ มันควรอยู่ตรงนี้สิ ไหนวะโอ้นี่ เดินขึ้นก็ได้ไม่บอกเหรอ ไม่บอกกันบ้างอ่ะโหซ่อนท่านเนียนใช่ เฮ้ยมาคุณนาย อะไรเหรอจ้ามิอุ ฉันอยากจะลองทำอาหารดูอ่ะ ว่าทำยังไงคุณนายจ๋าเออทำไมล่ะ ถ้าเกิดเธออยาก ถูกให้ฉันสอนแล้วก็ ทำไมเอ๊ะถ้าเธออยาก จะเรียนรู้แล้วก็ทำไมไม่ให้แม่เธอสอนล่ะมิอุจัง อากิคุงมีความสุขมากที่ได้กินอาหารของคุณนี่นา ฉันก็เลยอยากลองทำอาหารให้อากิคุงกินดูบ้างอ่ะ อ่าฮะ อยากจะเรียนเป็นภรรยาสินะเนี่ยใช่ไหม โอเคฉันจะสอนให้ก็ได้นะไม่ใช่ภรรยาเรียนเป็นแม่บ้านสินะเนี่ย จริงเหรอคะ ใช่จนกว่าเธอจะทำอาหารได้ จนกว่าเธอจะทำอาหารให้ฟูยุอากิกินแล้วบอกว่าอร่อยได้ฉันจะสอนเธอไปเรื่อยๆนะ ก่อนหนึ่งก็ต้องใช่แล้วแซนด์วิชไงล่ะจ๊ะเจ๋งไปเลยบางที มันก็เป็นสิ่งที่ฟูยุอากิชอบแล้วจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะคุณนาย คนที่สอนมิอุทำกับข้าวคือแม่ของฉันใช่ไหมสินะ ใช่สิก็อาหารที่มิอุทำมันอร่อยมากเลยนี่นะ ฉันอยากจะเรียน ฉันอยากจะลองทำดูบ้างนะจ๊ะเห็นนะ เอ๊ะ ฉันอยากจะกินอีกนะอาหารที่มิอุทำอ่ะ นะ โอเคอีกฝั่งหนึ่งต้องมีใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ แม่ขึ้นได้ก็ไม่บอก มันดูออกไหมว่าขึ้นได้ไม่ได้อ่ะเนี่ยลงได้ไหมลงไม่ได้ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ เอ้า โอ้ย โดนดักทั้งนั้นอ่ะ ไปต่อเลยไปต่อเลย อะ เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้เดี๋ยว ฝั่งซ้ายมีอะไรอีกปะเนี่ยข้างล่างมีอะไรอีกปะ เอ๋ เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้นี่หว่า หรือว่าขึ้นได้ <laughs> What the What the กวนแรง ว่ารู้ทำไมอ่ะจ๊ะ มันก็เดี๋ยวนะ just thought that something like this might be nice sometime โอเคบางทีมันก็ดีเหมือนกันนะฉันอยากจะลองดูลองวาดรูปเธอดูบ้างอากิคุง ทีงั้นทำไม ฉันต้องลองด้วยล่ะฉันต้องทำด้วยล่ะทำไมอ่ะ เพราะว่ารู้สึกอายไงล่ะถ้าฉันวาดคนเดียวอ่ะ แต่ทีงั้นเธอก็ ไม่ควรจะให้ฉันบังคับฉันทำนะ ฉันวาดรูปไม่เก่งอ่ะ อยากอธิบายอะไรมักเลยนะฮะบทได้มาทีเดียว ฉันทำได้ ฉันทำได้แล้ว จริงเหรอ ว้ามิวจังเธอวาดรูปเก่งนะเนี่ย ถ้าเธอได้เป็นโนเก่งอากิคุงฉันก็ต้องทำบางอย่างให้ได้บ้างสิ ฉันจะลองเรียนวาดรูปดูแล้วกันนะ เอ๊ะเข้าใจแล้วอย่าบอกนะว่ารูปภาพ painting ที่มันวาดที่อยู่ในห้องนั้นมันคือมิอูวาดเหรอ โอ้ my god แล้วเธอจะวาดรูปอะไรอ่ะอากิคุง ก็เป็นรูป อ๋อ มนุษย์ก้าง เพราะฉันวาดรูปไม่เก่งอ๋อไม่น่าห้องนี้ถึงกลายเราถึงกลายเป็นมนุษย์ก้างแม่ อ๋อเดี๋ยวบอกว่าไอ้รูปที่เป็นรูป นั้นอะรูป ตอนหน้าเมนูเป็นรูปที่มันฟูยุกิวาดใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าฉันวาดรูปไม่เก่งแล้วก็ ไม่อยากจะโชว์ห่วยให้ดูก็เลยนะ ไม่ว่าอะไรหรอกนะจ๊ะไม่ว่ากันนะจ๊ะ แต่ว่ามันน่าอายที่ให้ใครดูสิ่งพวกเนี้ย ไม่รู้สินะอากิคุงเธอมันงี่เง่าอ่ะ <laughs> หาเอ๋ เอ๋ ฉันเป็นคนที่วาดรูปนั้นสินะเนี่ย ทีอย่างนั้นฉันก็รู้ว่าฉันวาดรูปไม่เก่งนะ ฉันแย่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ทำไมมิอุถึงต้องโกรธฉันด้วยตอนนั้นอ่ะ มาดูสิใจหญิงใจโลลิ อยากแท้อย่างถึง เราจะบอกไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงโกรธ ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคไปต่อนะครับ มันยาวเหลือเกินนะ part นี้ ตรงนี้โคตรยาวเลยแปลงเดียวนะครับอาจจะเบื่อขออภัยด้วย ความทรงจำของฉันกลับมาเกือบหมดแล้ว แต่ความทรงจำของฉันแต่จนถึงจุดนี้ ก็มีแค่อดีตของฉันเอง ทีอย่างนั้นก็ มันก็คงเข้าใกล้ความจริงแล้วสินะ ความจริงเรื่องอะไรยังไงรูปภาพนั้น ตอนนี้จริงๆแล้วป๊าป๊า เขากำลังจะกลับมาที่บ้านนะ เขาพยายามที่จะวาดรูปพวกเราเหรอ จากภาพวาดที่ฉันส่งไปเมื่อวันก่อน ฉัน มีภาพวาดของตัวเองด้วยเนี่ยเหรอเนี่ย โอ้ เขามีแปลกจังเลยนะเนี่ย คือนี้พ่อวาดให้เราเหรอ ป๊าป๊าเป็นศิลปินเหรอ เขาก็ทำงานอดิเรกนะ เขา สิ่งที่เขาตกแต่งทั่วทั้งบ้านอ่ะเป็นสิ่งที่พ่อ ของเจ้าวาดนะ เฮ้สุดยอดไปเลยอ่ะ สำหรับพ่อแล้ว วาดได้สวยจังเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่าเขาชอบวาดรูปอ่ะ Beautiful doesn't he เขาวาดรูป เขาลงสีได้สวยใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะ มิอูจ้ะ <laughs> ฮะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้มันรู้สึกน่าอายไงไม่รู้อ่ะ ไม่ดีเหรอจ๊ะ เป็นจุดที่ดีมากเลยนะเนี่ย จะได้ให้มิอูได้เห็นแน่ แล้วมิอูจะคิดว่าไงกันแน่นะ อยากรู้จังเลยอ่ะ ตั้งรูปภาพนี้ไว้ตรงนี้ รูปภาพนั้นป๊าป๊าเป็นคนวาดสินะ จริงงั้นแล้ว ฉันก็ รู้สึกแย่นะสำหรับป๊าป๊าที่มีความสามารถขนาดนั้น แต่มันก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ฉันและ แม่นะ แต่มิอูก็วาดเก่งเหมือนกัน Make them seem to have some common เหมือนว่าพวกเราจะเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับการวาดภาพนะ แต่ but they probably really were people who like to come in contact นะ but they probably really were ไม่ค่อยเข้าใจว่า <laughs> ข้ามนะ เหมือนว่าคนไม่ค่อยรู้จักใครมากใช่ไหมเหมือนกับฉัน และแม่ของฉันในอดีตเหรอ มันถึงเวลาที่จะจบเรื่องนี้แล้วสินะ ข้างหน้าคือสุดท้ายใช่ไหม ที่จะบอกว่าทำไม ใช่ไหม ใช่ไหม ไกลจังวะ โอเคสุดท้ายนะครับว่าทำไมเราถึง เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นทำไมเราถึงลืมเหตุการณ์เหล่านี้ไป ความทรงจำนี้ ไม่เหมือนอันอื่นที่ผ่านมา อันนี้ใช่เลย โอเค What the ฮะ อันนี้คิดไว้เลยความทรงจำนี้ฉันไม่ต้องการที่จะเห็นมัน เหตุผลว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่ฉันถึงสูญเสียความทรงจำไป และความจริงว่าทำไมฉันถึง ถูกแยกออกมาจากแม่แล้วก็มิอุ แยกออกมาจากแม่และมิอุ ผมสังหรณ์ใจบางอย่างวะ ไม่ขอบอกแล้วกัน <laughs> อยู่นี่แล้ว ฉันต้องจำมันให้ได้ ถ้าเกิดฉันรู้ ฉันอาจจะวิ่งหนีไปก็ได้นะ และอาจจะจบลงในการสูญเสีย ทุกอย่างจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ และบางทีอาจจะลืมทุกอย่างไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเกิดฉันไม่ไปต่อ ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างมิอุและแม่ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ก็จะไม่มีค่าอะไรเลย และเพราะเหตุผลนี้ บทเลยไม่มา <laughs> ผมสงสัยเรื่องพ่อถ้าเกิดพ่อ มันเกี่ยวกับ เอซีบิงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นพี่น้องกัน ที่ไม่ใช่ คนละแม่คนละพ่อสักอย่างหนึ่งผมเดาว่าเป็นอย่างนี้นะซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ <laughs> โอเคมาความจริงเป็นไงอ่ะเริ่มเลยเฮ้ยรู้เปล่าฟูยุอากิ อะไรเหรอครับแม่ วันนี้ วันที่ดวงดาวจะเกิดดาวตกขึ้นมานะ ดาวตกเหรอ หมายถึงดาวตก <laughs> โอเคดาวตกใช่ไหม อ่าฮะไม่เหมือนกันนะ เธอเคยเห็นดาวตกแล้วสินะแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ เออ มาถึงอุกกาบาตเหรอ อุกกาบาตเลยเหรอวะ เธอไม่เคยเห็นมันสินะเนี่ยใช่แล้วจะมีอุกกาบาตปรากฏตัวขึ้นมาในวันนี้แหละนะ จริงเหรออยากเห็นจังเลยอยากเห็นจังเลยอ่ะ มันไม่มีปัญหาแล้วแต่นะเอาล่ะ มันยากนะที่จะได้เห็นดาวตกในบ้านของพวกเราอ่ะ นั่นมัน ไม่เป็นไรนะ วันนี้ไปที่ที่ไกลๆกว่าหน่อยแล้วกันนะบนเขาไงล่ะ ที่แม่รู้จักนะมีที่ที่มองเห็นดวงดาวด้วยนะ ที่นั่นเป็นที่ที่พ่อแล้วก็ แม่ได้ดูดาวด้วยกันรู้สึกมัน คุ้นเคยไงไม่รู้อ่ะ เอ๊ ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยว่ามีที่อย่างนั้นด้วยอ่ะทำไมไม่เคยบอกหนูผมมาก่อนล่ะ เพราะว่าฉันคิดว่าเธอชอบวิวที่บ้านมากกว่านะฟูโยกิ แต่วันนี้วันพิเศษนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ อ่าฮะ จากจุดนั้น เธอได้เห็นดวงดาวที่สวยงามมากเลยดาวตกที่สวยงามมากเลยเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดมันกลางคืนเร็วๆก็ดีสิ แต่วันนี้มิอูจัง จะมาที่บ้านพวกเราใช่ไหมเนี่ย ห้ามลืมเรื่องนี้แล้วกันนะ ห้ามลืมนะหมายความว่าไงวะ แล้ว แม่จะพามิอูไปด้วยหรือเปล่าล่ะ ได้เลยไม่มีปัญหา ไป ชวนเธอมาได้เลย ถึงเวลาที่มิอูจะมาแล้วนี่นาใช่ไหมล่ะไปรับเธอมาเลย อ่าฮะ หมา เฮ้มิวจัง อะไรเหรออากิคุง วันนี้เป็นวันที่จะมีดาวตกนะจ๊ะ เอ๊ะ ดาวตกมาเหรอ ใช่ มีดาวนับพันกำลังจะตกลงมา เป็นอุกกาบาตเลยล่ะ เอ๊ะ เป็นพันเลยเหรอที่จะตกลงมา ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะ แต่ อันที่เห็นนะ เธอต้องแปลกใจแน่ๆเลย มันอาจจะไกลนะ แต่ว่ามีที่ลับที่แม่ของฉันรู้จักอยู่อ่ะ ที่ที่สามารถเห็นมันได้สวยกว่าที่บ้านอีกอ่ะ อะอาจจะเห็นจังเลยอ่ะ อะไรนะหมูจังอาจจะไปด้วยกันเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดหมาไปแม่ไม่รู้ว่ามีหมาเลยใช่ไหม เธอไปไม่ได้นะมา คุณนาย มา วันนี้มาด้วยนะจ๊ะ เธอต้องฟังนะจ๊ะรู้เปล่า ไปดูดาวด้วยกันแล้วกันนะ หมูจัง คงไม่เป็นไรหรอกนะ ฟุยากิคุงมิวคุงมิวจัง ถึงเวลาแล้วนะเตรียมไปได้แล้ว เอาล่ะหมู เธอรอที่นี่นะกันนะ อ๋อ คือจะบอกให้หมูรอหมู อ๋อ คือจะบอกให้หมูรอ ดูดาวที่บ้านแล้วกันนะ โอเค เอาล่ะหมูจัง รอที่นี่แล้วกันนะ เพราะว่าพวกเราจะกลับมาเร็วๆนี้แหละนะ เอาล่ะมิวจังไปกันเถอะนะ โอเค ไม่น่าเกี่ยวกับพ่อ <laughs> ว้า สวยจังเลยอ่ะ จากที่นี่อ่ะ อ่าฮะ เธอทั้งสองคน We still haven't gotten to the main ยังไม่ถึงจุดที่เป็นงานเป็นจุดเด่นนะจ๊ะ สวย โอ้ กราฟิกแม่งอลังการงานสร้างมาก ไม่ใช่อลังการงานสร้างมัน ละเลงได้สวยงามมากเลย ม่วงน้ำเงิน จุดที่มองเห็นจากบ้านอ่ะ สวยงามมาก แต่ว่าที่นี่คือที่ใหม่แล้วก็เจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ มันเป็นที่ที่ฉันมีความทรงจำเกี่ยวกับป๊าป๊าไงล่ะ เราได้คุยกันมากมายเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะ ที่นี่อ่ะ ป๊าป๊าเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีเวลา เป็นคนที่ยุ่งมากแม้แต่ตอนที่พ่อและแม่ยังหนุ่มนะ ยังหนุ่มสาวกันอยู่นะ แต่ทีนั้นเขาก็มีเวลามาที่นี่ตลอดเลย เฮ้ย แล้วป๊าป๊าชอบดวงดาวใช่ไหมล่ะ ไม่น่าถามเลยนะเนี่ย ก็ต้องชอบสิจ๊ะ บางทีป๊าป๊าอาจจะหลงไหลตั้งแต่แรกแล้วก็ได้นะ ฟังทุกอย่างที่แม่พูด ใช่ไหมล่ะ มันก็ถามเรื่องต่างๆมากมาย แล้วฉันก็สร้างปัญหาให้เขาเยอะแยะมากมายด้วยนะ คุณนาย ไม่แย่ขนาดนี้แล้ว <laughs> จะ ไม่นะมิอูจังเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ แต่ผู้ชาย เขาห้าม spoil กัน <laughs> จะ อย่า <laughs> นะ จริงเหรอคะ เธอเห็นหรือเปล่าล่ะมิอูจัง เธอควรจะ ถามเรื่องที่ไม่มีเหตุผลกับฟุยุอากิคุงมอดบ้างนะ <laughs> ฮะ อย่าเลยนะมิอูจังอย่าทำอย่างนั้นเลย เอาอะไรดีนะ เอ๊ะทั้งสองคนถึงเวลาแล้วล่ะนะจ๊ะที่ดาวจะตกลงมา เอ๊ะ โว้ อ่าฮะ ดูสิ ตกลงมาแล้วล่ะ สวยงามมากเลย ฉันเห็นดาวตกมาก่อนนะ เคยเห็นดาวตกมาก่อนนะแต่ครั้งแรกที่มันตกมาขนาดนี้เลยอ่ะ ยังมีอีกนะจ๊ะรอเธออยู่เพราะว่าวันนี้มันตกกันเยอะมากเลย ดูนั่นสิโอ้โห ตกขนาดนี้ตกมาหาเราสักดวงนึงก็ตายแล้ว ว้าสุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดมากเลยสวยงามมากเลย มันวันนี้สุดยอดมากเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดฉันสามารถที่จะ ได้เห็นภาพอย่างนี้ตลอดไปแล้วเราก็ ใช่เลยถ้าเกิดพวกเราได้เห็นภาพพวกนี้ตลอดไปแล้วเราก็ นะแต่ว่า ถ้าเกิดพวกเราทำงั้นแล้วเราจะสูญเสียบางอย่างไปนะ เอ๊ะ พวกเราโชคดีนะที่ ได้เห็น อุกกาบาตตกครั้งหนึ่งอ่ะคิดว่างั้นไหม พวกเราอาจจะไม่ได้เห็นมันอีกเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้น แต่เธอเห็นหรือเปล่าล่ะว่าถ้าเกิดเธอ ได้เห็นมันสักครั้งหนึ่งแล้วล่ะก็ เธอจะไม่ลืมความพิเศษ ของวิวที่เธอเห็นเลยอ่ะ สิ่งที่เธอเห็นน่ะจะอยู่ในใจของเธอไปตลอด และปล่อยเป็นความทรงจำไว้จะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเธอเห็นมันบ่อยๆเธอจะไม่รู้สึกว่ามันพิเศษอีกต่อไปนะ อย่างที่แม่ได้บอกเธอไว้ที่นี่อ่ะเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นความรู้สึกแรกที่ได้เห็นไงล่ะ แล้วเธอก็ยังมีท้องฟ้า ดวงดาวบนท้องฟ้าที่เธอเห็นตลอดไม่ใช่เหรอจ๊ะฟุยุอากิคุง เออ ก็พอเข้าใจนะแต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ไม่อยากอะโอเคเธอเข้าใจเรื่องพวกนี้สินะ เมื่อเธอเป็นเมื่อเธอโตเป็น เธอจะเข้าใจเมื่อเธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ เธอต้องเข้าใจนะ ก็คืออย่าโลภมากใช่ไหมล่ะ กี้คือโลภมากโอเคกี้คือโลภ <laughs> ลืมคำแปลนี้ <laughs> โอเคใช่ใช่ เจ๋งมากเลยมิอุอย่าโลภเกินไป อ่าฮ่าฮ่า อ่า เอาหายไปละ <laughs> ไวจุง หายไปแล้วเหรอ ฉันคิดว่ามันจบแล้วนะ มันเร็วกว่าที่พวกเราคิดใช่ไหมล่ะ กลับบ้านกันดีกว่านะ วันนี้จบแล้วนะ ไม่คิดว่ามันจบขนาดเร็วขนาดนี้เลยอ่ะ เหตุการณ์อย่างพวกนี้มักเกิดขึ้นรวดเร็วเสมอเลยนะแล้วก็จบอย่างรวดเร็ว ฉันคิดว่าพวกเรา ไม่อยากให้มันจบใช่ไหมล่ะแต่พวกเราอยู่นานไม่ได้นะ ใช่ อ่าฮะมิอูจัง อะไรเหรอล่ะอากิคุง เธอชอบมันไหมอ่ะ อยากเห็นอีกจังเลยอ่ะ งั้น หลังจากนี้พวกเราไปที่ดาดฟ้าแล้วก็ กันต่อไหมล่ะเพิ่งเริ่มต้นคืนเองนะจ๊ะ มิว หมูจังรอเราอยู่นี่นะ ตามสัญญานะจ๊ะฉัน ก็จะรอเหมือนกันน่ะ ใช่ นี่คือความทรงจำที่ฉันไม่อยากเห็นเหรอ แต่ ทำไมฉันถึงไม่อยากเห็นมันล่ะ ทำไมต้องลบมันไปล่ะ What the ยังมีต่อยังมีต่อ ต้องหมูจังนี่แหละมีต่อ What the อ๋อ ฉากเริ่ม โอ้ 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 my god ผมลืมไปได้ไงวะ ฉากเริ่มเกม โอ้ my เดี๋ยวนะ ผมจำได้มีสองคนที่ถูกรถชนอ่ะ มิวถูกรถชนเหรอ Oh my god Oh my god Oh my god วันนี้มันน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะ พวกเราจะได้กลับไปเห็นมันอีกไหมเนี่ย อาจจะไม่ได้เจอเท่าวันนี้นะจ๊ะแต่ว่าเธอได้เห็นมันอีกไม่กี่ปีแน่ๆจ้ะ เหมือนเยี่ยมมากเลยนะที่พวกเราจะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะพวกเราจะได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่งอ่ะใช่ไหมล่ะ เออนะ เดี๋ยวนะ ยังก็ตาม แล้วเธอรออะไรอยู่จ๊ะมิวจัง ถึงวันนี้ถึงอยู่นานจังเลยอ่ะ ใช่แต่ว่าฉันอยากจะกลับบ้านอีกแป๊บนึงนะจ๊ะ อ่ะจริงเหรอ งั้นฉันจะไปส่งเธอแล้วกันนะ ไปส่งเธอแล้วกันนะ ไม่เป็นไรค่ะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะค่ะ เข้าใจแล้ว ไอ้ฉันจะพาเธอกลับไปอีกทีนึงแล้วกันนะโอเคปะ ฉันจะรออยู่นะมิอูจัง โอเคเข้าใจแล้วไปกันเถอะนะ อ๋อเฮ้ย เอ๊ะ น่ะอะไรอ่ะ หมายความว่าฉันและแม่ของฉัน ถูก แล้วทำไมฉันถึงยังมีชีวิตอยู่ไปได้ล่ะ มันแปลกมากเลยนะเนี่ย นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่ความ ทรงจำของฉันนะ แต่แม่ ไม่อยู่ที่นี่ ฮะ ไม่อยู่ก็ด้วย ไม่อยู่ที่นี่ อากิคุงระวังนะ What โอ้ เอ วิ่งมิโอ What the fuck โลลี่